สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาดูสวนหลังบ้านหลังจากที่ผ่านฤดูหนาวมา สามสี่ เดือนนะคะ ไม่สิ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภาค่ะ สี่เดือน ต้นไม้ก็อาการแย่พอสมควร ต้นกล้วยก็เหลือแค่ตอนะคะ ต้นทับทิมใบก็ร่วงหมดนะคะ แต่ก็ไม่ตาย นี่ต้นทับทิมนะคะ ต้นกล้วยหอมก็ไม่มียอดนะคะ แต่โชคดียังเหลือโคลนอยู่ ก็รอแตกยอดใหม่ ต้นฝรั่งออกจากกรีนเฮาส์ยังแข็งแรงดี ใบสดเขียวเหมือนเดิม เปลี่ยนดินเรียบร้อยต้นฝรั่ง สี่ต้น ดูสิว่าปีนี้จะได้กินลูกฝรั่งหรือเปล่าต้นทับทิมที่ปลูกใส่กระถาง ใบก็ร่วงหมด ถ้าลมหนาวไม่มาอีกก็คงจะแตกใบนะคะ อันนี้ต้นพุทราจีน ใบมีใบเหมือนกัน ต้นแพร ใบก็ไม่มีอีกนะคะ ต้นเฟื่องฟ้าก็เหลือแต่กิ่งต้นมะกอกน้ำ เหลือยอดอยู่นิดหน่อย อันนี้ต้นไม้ที่ตาย อันนี้ ตายยังคงยังไม่ตาย โคนยังดูแข็งแรงอยู่ หวังว่าจะแตก แตกขึ้นมาใหม่ อันนี้โคนต้นขนุน โอ้ น่าเสียดาย อ๋อ ต้นขนุน จะแตกใหม่ไหมเนี่ย โอ้ อาการย่ำแย่น่าดู ก็ออกมาจากกรีนเฮาส์แล้วนะคะ ก็หวังว่าคงจะไม่หนาวอีก ต้นอะโวคาโด ไม่มียอดเลย แต่ก็ยังรอดชีวิต มีต้นทับทิมต้นใหญ่อยู่ข้างนอก ใบร่วงหมดเลยนะคะ ปีที่แล้วนี้ได้ลูกกินหลายลูก ปีนี้ก็หวังว่าจะได้ลูกดกกว่าเดิม จากสภาพ ที่สวยงาม ก็เหลือแต่ตอนะคะ ความหนาว ก็ทำให้ต้นไม้เราสะบักสะบอมพอสมควรนะคะ เหลือรอดมาได้ เท่าที่เห็น ร้อนนี้ก็มาบำรุงกันใหม่ ค่ะ คลิปนี้ก็พาชมไม้ผลนะคะ ที่รอดหนาวมาได้ เราออกจากกรีนเฮาส์มาแล้วก็เอามาใส่ดินใหม่นะคะ เปลี่ยนกระถางใส่ดินใหม่ ก็หวังว่า จะเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนต้นกล้วย ปีนี้ก็หวังว่าจะได้เห็นลูก เพราะว่าต้นตอยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวจะแทงยอดใหม่ขึ้นมา ค่ะ คลิปนี้ก็พาชมเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าก็จะพาชมอะไรอีกก็คอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ